ทำอะไรอีกพาคิน จะแก้มือเหรอ
แค่นี้
ใช่ไหมพีท
ใช่
จะทำอะไร
ไปไปกิน
นะ แล้วเหรอ
มา เอาไปย้อน ย้อนเลย
ใช้หมดเลย
มา
ไม่ต้องใช้ไม้แล้ว
มามาเนี่ย ขืนนั่นขืนนั่นเร็ว ไปต้องฝ่ามันมาเลย ถ้ามีลม
บอมีลมดู
ไปแล้วเรามาลุ้นกันอีกที นะคะ ว่าจะขึ้นไหม หลังจากที่ ล็อตแรกไม่ขึ้น ไปเรียงกาลงเลย รอบนี้เรามาดูใหม่ว่ามันจะ ขึ้นไหม หลังจากที่เราดูคอมเมนต์พี่ๆในคลิปนั้นนะคะ บอกว่าให้ใส่หาง พี่พีทว่ามันจะขึ้นไหม
ขึ้น
ขึ้นเหรอ
มั้ง
<laughs> มั้ง
ลมมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พี่พาคินปล่อยเป็นไหมลูกทำไมไม่ให้พี่พีทปล่อย
ไม่พ่อบอกว่าให้กินก่อน ไปบ้าน หางยาวก็ต้องปล่อยขึ้นยาวพอยัง เหรอ
โอ้ ขึ้นแล้ว เอาเอาเอา <laughs> ไม่มีไผเป็นจักคน
เชือกไม่ขาดแล้ว ตอนนั้นเชือกขาดป๊อก
เอาตอนนั้นเชือกขาดเหรอลูก
อือฮึ
ทั้งไม่ขึ้นทั้งเชือกขาดเลยเหรอ
ใช่ เพราะตอนนั้นมันลมแรงแล้วมันขึ้นใช่ไหมแล้วมันไปเกี่ยวต้นแบบเนี้ยแล้วมันขาดตุ้งเลย ก็ต้องเลยซื้อเชือกแบบที่ อันใหญ่แบบนี้นิดนึง
วันนี้ขึ้นอยู่นะคะ
ขึ้นสูงเลย
โอ้ ขึ้นสูงเลย
ขึ้นสูงเลย
<laughs> ว่าวจากถุงพลาสติกสีดำของเรา
นะ ยอดมาก
ว้าว พ่ออามเก่งมาก ขึ้นสูงมากเลย เห็นไหมคะ โอ้โห
เพื่อนไม่บอกว่าไม่ขึ้นหรอก ผ่านหรือเปล่า
เอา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  เอาเอา มันจะลงเหรอลูก เอาลงแล้วทำไมอ่ะ เอาเอาเอาลงไปเนาะ <laughs> ทำไมเด็กน้อยชอบเล่นว่าวกัน วิ่งรอบเลยทีนี้ นู่นคนวิ่ง ส่วนเด็กๆอยู่นี่ มาลุ้นกันอีกทีว่ามันจะปลิวไปที่ไหนไหม ปกติว่าวมันชอบขาดไปอ๋ออ๋อเป็นอะไรอีกอะโอ้โห <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนี้คะทุกคน อันเฮงไหนเนาะมาดิทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะลูก อันนี้ทำตามพี่ๆในคอมเมนต์บอกนะคะ ให้เราเติมหางมันเข้าเข้าไปอีก เติมแล้วนะคะ เติมแล้วแต่มันเป็นดุกดิกดุกดิกดุกดิกแบบเนี้ย โอ้โห อ้าว ตีลังกาอีกแล้ว มันเล่นลมดีอยู่นะ แต่มันตีลังกาน่ะ นี่ก็ลุ้น ข้างล่างก็ลุ้น นู่น คนวิ่งอยู่ตรงไหนแล้วไม่รู้ มันจะ มันจะอยู่ไหมเนาะ <laughs> ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกคลิปหน้านะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาแนะนำค่ะ สวัสดีค่ะ